นี่ครับพอแล้วครับพออยู่พอกินแล้วครับเครื่องคุแล้วครับพี่น้องคุณ พอแล้วครับพอแล้ว โอ้คุณล่ะสวัสดีครับพี่น้องครับ ครับคุณล่ะเบื้องปลาครับพี่น้อง หากินยังไงครับวันนี้ครับบนเป็นปลาในสาครับพี่น้อง <laughs> วันนี้นะครับพี่น้องเด้อ คุณไปเลยเขากับปลดที่บนทั้งปลดทั้งปล่อย ปลาหลายแห้งครับ ปลานิลปลาเข่งเด้อพี่น้องเด้อ สะสร้างโกบนครับ ปลาเข่งหลายอยู่ครับคุณปลาเข่งปลานิล ไอ้ยักกี้ช่วยปลานิลดู ตัวงามอยู่บ่ กำลังหิใหญ่ครับปลานิล ใส่ใส่ เอาไปปิ้งไปทอดครับพี่น้อง คุณครับปลาคุณล่ะ
คนจับปลาก็รอพี่น้อง
คุณ <laughs> ทั้งเทิงเป็นคอกไก่แล้วพี่น้องเด้อ ฟาร์มไก่เพิ่นครับ คุณไก่คอกกอกอยู่หิวไปแห้งเหรอ คุณครับจับปลาครับพี่น้องครับ ทางทางน้ำไปเรียกกัน หลายอยู่ดีนี่ คุณล่ะครับ เอา ตัวอยู่ อยู่บ่
โอ้ยกินง่ายๆเด้อป่าหมู่นี่
คุณล่ะ หากินง่ายๆแล้วห้องมื้อนี้เนาะ <laughs> กระสร้างนี่กระสร้างกบพุ่นครับพี่น้องนี่
น้ำบ่ท่วมลังตีน
มีกบอยู่ด้วยในนี่ครับ
ลักปลา
หลักปลานิล
ขออนุญาตจากเจ้าของบ่ที่
คุณครับพี่น้องครับ เจ้าของสระเพิ่นครับ <laughs> เจ้าของฟาร์มเพิ่น <laughs> เอาปลาไปให้กินครับพี่น้องครับพุ่นละโอ้หลายขนาดเลยปลา หอย เดี๋ยวละ ดึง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 คนโอ้คุณครับพี่น้อง ติดแล้วติดแล้ว นี่ครับโอ้ย วันนี้กำลังใส่กำลังพอปิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ติดตัวหนึ่งนี่วับอย่างพูดละ พูดละสอง สาม สามพูดละ เอาปลดปลด อู้หลายขนาด พูดละตะกี้ก็ได้มาละคุณ เยอะแยะเลย
โอ้
เหยียบอยู่ในผิงนี่
นะซ้ำหมอปลาในสาตัวเดียวกับว่าเนาะ
ผมเมื่อยให้ดึงหญ้า
โอ้โอ้ขมขมกูจะขม
ปากลุมโม่นี่บ่บ่บ่ แล้วก็คอย
ไปจูบจะฝ่าเอามัน มันพันเดืออ้วน โอ้พี่น้องกินดาวๆอยู่ สดๆครับพี่น้องสดๆปลานิลสดๆปลานิลสดๆ รุดเลย ยังปลดหลุดมือวะ ฮะ อืม พี่
ยังมองก็เป็นสิบ่
ปีนเด้ เอาตัวนี้ใหญ่ด้วยตัวนี้ใหญ่กว่าอยู่ ให้ก็ตัวมันหันตัวนี้
เกี่ยวกันได้บ่
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่กูละ
พอดีฝืดๆมองว่ะ
เอา กดลง นั่นละ ครับปลานิลครับโอ้ย ตัวกำลังอยู่พอปิ้งพอทอดเนาะสมีเนาะ
พอดีเอือบหนึ่ง
อืม ก็ได้ปลดจากไงลูกพี่ เอาเอาโอ้ย เอาใส่คุเนี่ย
คือบ่รัดมันไว้
มันเต้นจังคายเด็ดดนดงดงกันเลย
ทำเป็นสปริงมันตัวนี้
คนครับ เฮ้ยไปเลย
ปานพอดีฝืดมอง
อืม คนทางนังจากกี่กับปลดปวาดบ่ไหว
ไปหัน
เออเหยียบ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 ไล่มันออกมามันก็ออกมาดอก
นี่เราเรา
มันเดี๋ยวเละติดเลยคุณทับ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 อยู่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคุกัน
มองบ่ฮอดฟัง
เอาคุกัน
โอ้เตะทอ
นี่อ่ะ
ยกทอบ่ได้บ่
เอาคอ
ปลาเขาทอบ่
ว่าเขาพอกระลาด มาเออปวดละเฮ้ย มันอยู่ในท่อเลย
บ่หอย
บอกว่าบ่มี บ่มี ว่าเขา คุณครับถ้าคุณจะกี้อะไรออกมาครับ
บอกมา
อะไรออกมาเหยียบออกมาเดี๋ยวก็เลียนออกมาดอก ไม่ออก อ๋อมันที่เป็นแปลนไปเลย ตะกี้ข้างนี้ดึง ดึงไปเลยเหยียบหัวปลาบ่ ไม่ออกใส่กัน
โอ้ยปลาตะเพียนมาตัวน้อยครับ
มือเดียว แต่เพี้ยนมันใหญ่เนาะ
บ่บ่ เพียนนะ พอสองนิ้วนี่
ออกขึ้นออก
ต้องเอาผ้ามาฟัน
ไปตัวใหญ่บ่
การตามกิน
โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ <laughs> หากินหวานขนาดเนาะ
มันเด้อเลย เมื่อเกิดเดียวเนี่ย
เออหากินหวานขนาดนี้เลยดิโอ้ยกินไงเบิด กับปลาดินเอาครับ เอาเอา ก็บอกกบนั่นนี่ท่านก็เป็นกบ มุดน้ำบ่ นี่ครับพี่น้องทั้งเทิงนี่นายซามเคยเลี้ยงไก่ไข่เด้อพี่น้องเด้อ คุณครับไอ้สะล้อจะแลครับ เป็นเก็บไข่แล้วล่ะ นี่ครับคุณขอว่าเกี่ยวหัวอาหารครับเนี่ย โอ้กินเกลี้ยงแล้วครับ คุณครับ ย่าวหัดผูดเด้อพี่น้องเด้อ ไก่ไข่เพิ่นครับ ได้มือละหาหกแผงก็ได้ครับนี่ครับ นี่ครับ ยาวไปเลยครับผม สุดพุ่นแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับเจ้าของสวนเพิ่นครับ
ครับ
พุ่นล่ะเฮ้ยเสาเพิ่นก็รอเองเด้อพี่น้องเด้อพุ่น
ค่อยถือใจ
เสาหัวเพิ่น บ่ซื้อได้เด้อเดี๋ยวนี้บ่จ้างได้เด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> นายช่างเพิ่น
เอาเงินไป
อืม
ซื้อเหล้ากิน
<laughs> เพิ่นครับรอเสาเองเด้อพี่น้องเด้อ มาตรฐานนี่ใส่เหล็กพร้อม เนี่ยเพิ่นเฮ็ดแล้วเหรอครับซุมนี้
ขึ้นมาแล้วเหยียบน็อต
บ่ เออเพิ่นครับ ปูนกับผสมเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ
เรียนไปนะครับ
สวนเพิ่น
แล้วก็ไปหากินเหล้า
โอ้ยดูดีเนาะ <laughs> เอาเอา หมดละอุ้ย ปวดบ่หวาดบ่ไหว โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เยอะเลย
เลยมาใหม่เนาะ
อืม ปึ๊บโอ้ปักมือเด้อมือหับน่ะ
หัวบักแล้ว
มือมือเฮา
โอ้เด้
เอามาพี่พี่พี่หลายอยู่พี่
โอ้ พี่พี่มาพี่กูละ กูละ เต็มเลย เอามา กูละ
จะสร้าง
โอ้พี่น้อง มานี่ครับ ปูนปูน ปูนปูน
ที่หันที่ขาดยังพี่ มาฟังพี่
เต็มเลย
เอาถือไปถือไป
โอ้ถือเครื่องคู่ละ เออเออ
ดึงกันไปทั้งหนึ่งน่ะ สาม สี่
จักตัว
สาม เดียวเดียวสามตัวที่
แกเดียวมุมเดียว
แกเดียวมุมเดียว
เออ
ปล่อยมันไปจากตัวนึง
แน่นแน่น เออพอดีเลย คนครับพี่น้อง โอ้พ่อเราบอกเขาไหมนี่ไหม ได้เอาดิ ได้แล้วครับพี่น้อง ปุ๊บปุ๊บโอ้แม่นแม่น เอาเอาเอา
ปั่นลงยาง
พอเราบอก พอแล้วนะ พอแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพอแล้วครับพออยู่พอกินแล้วครับเครื่องคุแล้วครับพี่น้อง คุณ พอแล้วครับพอแล้ว นี่ครับพี่น้องครับปลาที่เขาได้มาครับเอ้ยมาปิ้งมาย่างกินเด้อพี่น้องเด้อ
ทำนี่ล่ะ
ปิ้งกินซุ่มกันครับ นี่ครับลุงรักแล้วก็มักกันแล้วเนี่ยลุงรักของเขาก็ออกมาครับเดี๋ยวครับลุงรักเขาครับ ปิ้งปลาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่อนตะเกียง
ตำบักหุ่งเผ็ดๆบ่ฮะ เอาอยู่บ่ตำบักหุ่ง
โอ้
เอาท่านพี่พี่ว่าพุ่นละเอ้ยนางคากไว้ห่างดิกๆเจ้พุ่นเตะจากบาทได้เนาะ <laughs> ครับปิ้งปลาครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วมาซุกจังเบิ่งอีกครับพี่น้องครับ ซุกง่ายเพราะบุญเห็นสูงหมด ลุงหลักเห็ดเป็นสั้นขึ้นมาอีกคน นี่ครับ ปิ้งปลาครับ โอ้พริกแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ในแหงมาเอง มันแหงมากินเอง ติดอยู่ด้วยนั่น ฮ้อนเด้อ <laughs> ครับพี่น้องใกล้สุกแล้วครับ อุ้ย
ปิ้งปลาหวานล่ะ
เดี๋ยวกินได้แล้วกินรถ รอสักครู่ครับพี่น้องรอสักครู่ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อันนี้กินแหนมคุกขาเลยพี่น้อง
เรียนโทรศัพท์
แหนมคุกส้มพักคุณ
เพิ่งเอ็มเล่นแต่
ในสร้างกับปลาฟิล์มครับ
ว่าเล่นเกมบ้าง
อ่ะตำบักหุ่งยายหน่อยให้ยายหน่อยตำบักหุ่งอยู่ครับปิ้งปลาเนาะ
เรียน
เมนูนี่ แจ๋วแล้ว โอ้ อันนี้ทุบอยู่นี่ก็อีกเมนูหนึงเด้อพี่น้องเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเสวยทุบอยู่นี่ หนังงัวเด้อพี่น้องเด้อหนังจี้ครับ
สุดสุดยอดหนังเข้ม
นี่ ทุบกันเด้อพี่น้องทั้งที่ยำได้
หนังง่ว หนังง่วหนังง่ว
<laughs> ทดสอบที่ภาพดู มันรุ่นนี้แหละจังที่ยำได้ นี่ครับพี่น้อง
เบิ้มใหม่ดีปะ
โอ้แตกดีครับ
ใหม่เนาะ
ในการในการ อืม
นัวปะ
นัวอยู่นัวอยู่
ยอดแล้ว
ครับพี่น้อง ดูหนังเคียงครับ ในการในการ ยำกิเลนได้อยู่ <laughs> ให้ผู้เฒ่าได้นี่
อาหารผู้เฒ่า
นั่งเข้ม
บริหารเกี่ยวเลย
ให้ผู้เฒ่าได้
บริหารเกี่ยวเลย
เออเอาออกกำลังกายแขวเนี่ย
บริหารฟัน
ยำแหลกว่าล่ะ
มูเลียกเตโกโก้ละ
ไอ้ยายจัดด้วยคน
โอ้ย
ยายจัดเบายายจัด
ดูถูกคนเนาะ
ครับพี่น้อง แล้วทาปิ้งปลาอยู่ครับ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วครับพี่น้องมัน โอ้ยมันจีใหม่ก่อนเหรอพี่คุณคุณล่ะ อืม เอา
บ่เปลี่ยนได้
เอามาเอามาตำบักหุ่งก็มาล่ะ
ข้าเนี่ยก็ไม่ได้ตาม
นั่นล่ะสุกแล้วสุกแล้ว
ตามเองเลย
เอามาแค่นี้ก็ได้กันบ้านบ่สุก สุกบ่แล้วว่ะ
คือบ่เลี้ยว
อืม
โอ้ยจะคนลาด
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ นี่ปิ้งปลาเฮาหุ่นตำบักหุ่งปิ้งปลา
เด็กตึงเด็กตึง
หุ่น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 
ตำบักหุ่งเซลนี่ตำบักทั่ว
เออตำบัก
ทั่วประมาณแนวรวดเออ
ตำบักทั่วเทพบกฮุง
เออว่าว่ามันถึกนะแม่เว้ย
กันครับ อ่ะพี่น้องกินข้าวครับตอนนี้เฮ้ยคนพากันออกกันหมดแล้วครับ
อันนี้แหละเขาเอิ้น
สวัสดี
น้องอุ้ย
ว่าตำ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็มาแล้วครับ
อันนี้บอกเขาเอิ้นว่า
เพิ่งเลิกจากตลาดค่ะพี่น้อง
เขาเอิ้นว่าตำทั่วที่ทั่วแดน
เออแฮโร่ก็มาแล้วมามากินกันครับวันนี้ครับ บรรยากาศครับนี่ ไปไหนไอ้เลี้ยไหม มาแม่ยายจอกเนี่ยไหม
ไอ้ตำแก้วแก้วใหญ่
เอาตะบะฮุงไปยานไหม นี่ดู
เออ แซ่บแซ่บ
โอ้ ขี่มันก็ดำเลยวะ มันกินพืชเนาะ
โอ้ย
ปลากินพืชไป นี่เอาเนี่ยนะ โอ้ย
เฮ้ย มันโมแมน
แม่นงัวเว้ยเสื้อข่อยนี่นะ
นี่ของแท้เลย
นี่เอานี่เอานี่เอานี่
กับตำบักหุ่ง
โอ้ย
ไอ้อ้วนเจ้าบอกมันเอาที่เขาบอก
ว่าตำ ตำบักหุ่งกับตำบักทั่วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ มามามาเอานี่ทิปเข่ากันมาเหรอ
ม่วนวะ
เออ
มามามา
เขาเอิ้นตำทั่วที่ทั่วแดน
ใหญ่
ตัวละ เอา คน แผนกซิมข่อย
เออ
อย่ากินหนังมันเด้อ
เออ
หายิ่งหนูเนาะ
เออตัวนี้แหม
หัวยิงนกมาปี
มันต้องไปตะเวนหาหลอหนู
เอา ไม่ได้กินแหม
หนูห้องข่าววืดดอกนะคนนี้ยิงอยู่ดอก
สุกแล้วครับพี่น้องสุกแล้ว
หายิงสัตว์มาปีก
ตัวหนูพุ่งบ่จักน้
มาครับกินข้าวกันครับบัดนี้โอ้ยปากฮ้อน
กินอาหาร
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนดีว่าอะไรเลยวะ
คิดว่าจะได้กินยังไง
เดี๋ยวตัวนอนด้วย บอกเว้ยว่ามานอนบ้านหนูเว้ยนอนอยู่คนละกิ้งอยู่คนละ
ำได้อยู่บ่
เขาบอกไว้เด้อบอกไว้เด้อคนบตก มันฝนตกโตไปโตมัน
อ่าผม
เล็กนางก็เขียวสะอื่น
เออผมงานตัวละก่อนปะ
ที่อยู่ข้างล่าง
มาขอมาเวลาปะ
ไอ้แจ็คงับเขา
เออยังไงเออแม่เราถึงแล้ว
เกี่ยวยับเขา
มันมีปลาตาบอดอยู่เด้อตัวนึง
คนรอ
มันเปียกเลยแก้ออกเลยมันนั่งคั่วป่า
อหย่างล่ะ
บ่ส่งคืน
อันเร็ว
ฮะ
เอา
บ่บอกเลย
ติดมอง กูเดี๋ยวจับได้
โอ้ยคันสูงพักเลยมัน
เซ็ตเซ็ตเซ็ตใต้โต๊ะเลยเซ็ต
เออเออโอ้ย
เอาเซ็ตใต้ส่ง
ก้างปัก
พูนส่งส่งแจ็ค
เรื่องเรา
เกลือมากมากเลยกัน
ใส่อยู่สามมือพอดีเนี่ย
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไว้แค่นี้นะครับพี่น้องเนาะครับฝากติดตามมึงคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อ
ที่เหลือ
ครับสวัสดีครับ
จะคนแบบนี้
เจอกันคลิปหน้าครับ
คลิปหน้าเดี๋ยวเป็นสูบปลาเด้อคลิปหน้าเด้อ
เออ
สูบปลา
เราก็ที่
สูบปลายิ่งหนูเด้อคลิปหน้า
หมดแล้ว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  ตั้งเครื่องสูบสูบน้ำสูบน้ำไม่สูบปลา
อันนี้อันนี้ที่มันสดเกี้ยงไง
มันจะต้นดีเนาะ
แจกคนบัตรสิ